ไปกันที่กัญชาดีกว่าไหม
กัญชา
ไปกันที่กัญชานะ
ปลดล็อกกัญชา 9 มิถุนาบันทึกไว้ 2565
<laughs> ย้ำนะครับเรา สนับสนุนเราเห็นด้วยกัญชาทางการแพทย์ เราเห็นด้วย กัญชาเพื่อสุขภาพ เราเห็นด้วยกัญชาเพื่อเศรษฐกิจ เอากัญชามาต่อยอดเป็น สินค้าเศรษฐกิจอะไรต่อมีอะไรกันนั่นก็ว่ากันไปแต่เราขอให้ทบทวน กัญชาเสรีคำว่าเสรี มันเป็นอะไรที่มากกว่าทางการแพทย์ เพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อเศรษฐกิจ
ทำอะไรก็ได้
ขายเด็กก็ไม่มีข้อห้าม
ตอน
ขายหน้าโรงเรียนก็ไม่มีใครว่า
นี้ยังไม่มี
ขายและโฆษณาทางออนไลน์ที่เข้าถึงเด็กทั้งหลาย ก็คุมเขาไม่ได้หยุดเขาไม่ได้
ต่อไปจะมีแต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อะไรประมาณอย่างนี้อะไรประมาณอย่างนี้ที่เราติติ่งถ้าจะเปิดเสรีเต็มรูปมาตรการกำกับควบคุมดูแลเรื่องของการใช้ผิดวัตถุประสงค์ผิดธงที่วางเอาไว้มันต้องออกพร้อมกันไม่ใช่ประกาศเสรีไปแล้วแล้วค่อยมานั่งตั้งคณะกรรมการอะไรต่อไม่อะไรก็ไม่ทราบมานั่งพิจารณาหามาตรการในการที่จะคุมนั่นคุมนี่อะไรกัน คิดให้ครบแล้วประกาศทีเดียวไม่ได้เหรอนี่แหละ คนที่ทนไม่ไหวเป็นห่วงเป็นใย อาการกัญชา fever น่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์
ค่ะ
เจอจริงเจ็บจริงมาแล้วกระมัง
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ
พี่โจอี้บอยค่ะแรปเตอร์ชื่อดังบอกเลยชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนโจอี้บอยค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับเปิดเสรีกัญชาปล่อยผีกัญชาวันที่9มิถุนายนย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น1วันมาที่8มิถุนายนโจอี้บอยได้โพสต์ใน Facebook
ส้นๆแต่ได้ใจความฝากข้อคิดถึงทุกๆคนว่าพรุ่งนี้หมายถึง
ของตัวเอังว่า
9 มิถุนายน 2565 พรุ่งนี้ถูกกฎหมายแล้วอยากฝากบอกคนที่ไม่เคยลองว่าดูดก่อนอย่าลองแดกดูดยังไม่ไหวแดกเข้าไปคือทวีคูณเห็นหามไปโรงพยาบาลมาเยอะแล้ว เตือนแรงๆแบบนี้แต่ไม่มีนัยยะในการเตือนนะ
ผู้หญิงคนนี้ปากจัด
ภาษาอาจจะแรง อ้าวก็พี่โจอี้บอยเขาเขียนแบบนี้คะ
รู
จะอ่าน้ยังไงคะ
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
เอาเหรอให้แปลงเหรอเดี๋ยวกลัวไม่อินไงเดี๋ยวไม่อินไง
พรุ่งนี้ถูกกฎหมายแล้วอยากฝากบอกคนที่ไม่เคยลองว่า ดูดก่อนอย่าเพิ่งลองแดก
นึกว่าอย่าเพิ่งลองรับประทานนะคะ
โดดยังไม่ไหวแดกเข้าไปคือทวีคูณเห็นหามไปโรงพยาบาลมาเยอะแล้ว
เอาหน่าตรงๆเหอะ
จากนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันเยอะแยะ
ค่ะ
ตอนหนึ่งในช่องคอมเมนต์นะ
พี่โจอี้ก็เลยต้องอธิบายโจอี้บอย
โจอี้บอยก็อธิบายเพิ่มเติมว่า
ที่บอกไม่ได้ชวนให้ลองดูดแต่เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆการแดกการแดกเนี่ยที่ไม่ได้ใช้ส่วนดอกก็ไม่ทำให้เกิดอาการเมาแต่แอบห่วงบางคนที่คิดจะลองแล้วเผลอไปเจอกับอาหารหรือขนมหวานที่ผสมดอกของมันเข้าไปหมายถึงดอกกัญชาแล้วคิดว่าลองกินดูหน่อยซี่ใสๆหรือแม้กระทั่งเอาให้คนแก่หยอดแบบที่มี THC หยดเกินไปก็ยาวได้เหมือนกันหมายถึงถ้าหยดเยอะไปอาจจะไม่เป็นผลดีกับคนป่วยคนแก่
ด้วยความเคารพในช่วงที่ยังเป็นของต้องห้าม ยังไม่ได้เปิดเสรียังไม่ได้ปล่อยผี น้ำมันกัญชาเถื่อนมันก็เกลื่อนประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ ก็เอาใช้กันทั่วแต่ว่าใช้กันคุ้มได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีก็มีอาการนะใช้เยอะ
เถื่อน น้ำมันกัญชาเกลื่อนไอ้เถื่อนๆมันเกลื่อนประเทศ ซึ่ง น้ำมันกัญชาเกิดจากการสกัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในการสกัดกัญชามันจะมีสารตัวหนึ่งที่ต้องระวังคือ THC
ใช่ปริมาณการใช้ตรงนี้
ถ้าปริมาณในน้ำมันกัญชาที่เถื่อนๆมันเกินลิมิต
แล้วใช้เยอะ
เอาไปใช้เยอะ เข้าโรงพยาบาลแน่นอน
ใช่ค่ะสารตัวนี้หลายคนบอกว่าใช้น้อยๆมันทำให้หลับแบบหลับสบายนะคะไม่เจ็บไม่ปวดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใช้เยอะมากนี่เลยหามโรงพยาบาล
คิดดูนะ ขณะที่ยังไม่ได้ปล่อยผียังไม่ได้เสรี
ก็ใช้กันอยู่แล้วเนี่ย
น้ำมันกัญชาเถื่อนๆก็เกลื่อนประเทศเลยซื้อขายกันประเจิดประเจ้อเลย ระวังกันหน่อย
ตอนนี้ก็ไม่ต้องละไม่ต้องหลบๆซ่อนๆพี่โจอี้บอยฝากมาบอกฝากมาเตือน
ระวังกันหน่อยดูแลตัวเองกันหน่อย โอเค